อืม แต่ยศบอก ต้องบอกตามเนี่ย ตามแต่ต้องเล่นพวกไหน อ๋อเราเห็นด้วยเหรอ หรือจะเอาอันนั้นตะลุงจะเอาอยู่ตรงเก็บผมเกินจะเอายังไงมันเกินดูยัง
ต้มดังเด้อพี่น้องเด้อก็ต้มดังน้ำดัง เกียด เกียดใส่มือก็ขาด พิธีเส้นมือมืน ดังพี่น้องบ้านเฮา อย่าเทศกับเดี๋ยวห่อ
ผมว่าจะเตือนต้นตีระบางคุณสอบแม่น ถึงมันเนี้ย โอ้ยวิ่งกันได้ไง ชื่ออะไรนะคนที่ยืนกับยายคนนั้นน่ะ ฮะ เมื่อเช้าอะ ชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ ฮะ ตะเปียบ ที่อยู่กับยายแก้วยายแก้วชื่ออะไรไอ้ผู้คนนั้นน่ะ
อันนี้อันนี้ไปกู้
นี่เราจะบูตากูตาอีก ไปเดินมาแล้ว
เรื่องคุณอ้วนสอง
เราอยู่
บ้านบ้าน
แอดบอก
เออ
ยังไม่กินข้าวที่เดี๋ยวไปกินลูก
อืมอืมไม่อยาก
มีปิดลาบเตนแดงกันพับวงเตียก็รู้กัน ราบจูน
โอ้
อ๋อ ก็ต้องยุบนี่ให้ไปไอ้กระดิกต้องลองส่ง เดี๋ยวกินข้าว